สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคย ต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายไปหลายวัน ในวันนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย และก็ไปติดตามในรายการ วีลีกนะครับ ซึ่งสาวไทยของเราก็มีโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ ก่อนอื่นเราจะไป ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ในวันที่ 3 กุมภานี้ก็ถือว่าเป็นวันเกิดอายุครบ 28 ปี ก็ขอให้ทัดดาวนึกแจ้งนะครับ มีความสุขแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังตามใจมา ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะครับ สำหรับน้องแนนเองนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มโดดเด่นนะครับ แล้วก็เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยของเราก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ฟอร์มการเล่นให้กับ JT ที่ผ่านมาก็ถือว่าอยู่ใน ranking ที่อันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับการบอลเร็วแล้วก็การ attack ของทัดดาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากแฟนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทัดดาวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ การแข่งขันในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่า เกมที่ทาง JT แข่งขันด้วยนะครับ ก็จะเป็นเกม PFU เพราะว่าปีนี้ PFU นะครับ ถือว่ามีผู้เล่นที่อยู่ในทีมลงตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นจากเวียดนาม หรือทาง ผู้เล่นที่ ทีมอดีตทีมชาตินะครับที่มาอยู่ด้วยนะครับ รวมถึงผู้เล่นลูกครึ่งนะครับที่มาเสริมทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ก็เชียร์กันยาวๆสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับ จะเหลือคู่แค่ JT คู่เดียวนะครับที่แข่งกับ PFU เนื่องจากว่าคู่อื่นๆก็อย่างที่เราทราบกันก็ปัญหาโควิดนะครับ นักกีฬามีการติดโควิด อย่างน้อยก็พักยาวๆ 2 สัปดาห์นะครับ ก็ถึงจะกลับมาแข่งขันได้ ในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ยังเหลือคู่ JT กับ PFU ที่ให้เราได้ร่วมเชียร์กันต่อไป ก็ฝากแฟนๆ คอยเชียร์และติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของ JT และ PFU นะครับ ในวันที่ 5 ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เวลา 13 นาฬิกาหรือว่าเวลาประมาณ 11 นาฬิกาบ้านเรานะครับ ก็รอเชียร์กันยาวๆ ส่วนอีกวันหนึ่งนะครับ เวลาเดิมนะครับ วันที่ 6 วันอาทิตย์ ก็ยังคงเป็นเวลาเดิมอยู่ มีแค่ 2 คู่เท่านั้นนะครับ ก็ฝากเชียร์กันนะครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามน้องทัดดาวอยู่ สำหรับคู่นี้นะครับที่จะแข่งในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเป็นคู่เด็ดที่น่าลุ้นมากๆ ลุ้นสนุกแน่ๆนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่ได้บอกไปทั้ง JT ก็มีทีมที่แข็งแกร่ง ส่วน PFU ก็เป็นทีมที่ลงตัวมากๆในปีนี้ ถ้าได้มาแข่งกันในแมตช์นี้ ซึ่งทีมก็แต่ละทีมก็พร้อมมากๆ ก็คงจะทำให้เกมสนุกมากๆนะครับ ก็ฝากแฟนๆเชียร์และให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ